ชื่ออะไรครับ
ปันครับ
พ่อวันใช่ไหมนาม
พ่อปันปันครับ
พอปัน
ครับ
นามสกุลอะไรครับพ่อ
ใจบุญครับ
ตรงนี้หมู่อะไรครับ
หมู่เก้า
ตำบล
ม่อนปิน
อำเภอ
ฝาง
เชียงใหม่
เชียงใหม่ครับ
พ่อใช้ปุ๋ยไม้เอกผมมาเอาไปใช้กับส้มกับข้าวใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้กับส้มดียังไงครับ
ใช้กระส้มไม่แตกครับ
ลูกไม่แตก
ครับ
สวยดีไหมขึ้นเบอร์ดีไหม
ขึ้นเบอร์ครับ
แล้วใช้กับข้าวล่ะ
เข้าได้น้ำหนักดี
ได้น้ำหนักดีเลย
น้ำหนักดีเลย
เนี่ยคือส่วนพ่อเนี่ยเดี๋ยวจะกู้นะฮะเนี่ยส่วนพ่อนะครับนาข้าวอยู่นู่นใช่ไหมฮะ
จาก ใช่เนี่ยตั้งนี้ไปเนี่ย
อ้าวข้าวใช้ยังไงดียังไงครับ
ข้าวเคยได้800แต่มาใช้ปุ๋ยนี่ได้1,100
1,100เคยช่วงที่ใช้ปุ๋ยอื่นได้แค่800
800
แต่เวลาใช้ไม้เอก
1,100
1,100 กิโล
ใช่
อ๋อ
นาปีนาปีไม่ใช่นาปังนะ
นาปีด้วยนะ
ใช่ถ้านาปังนี่มันจะได้เกินกว่านั้นใช่ไหมเพราะว่านาปีนี่มันจะได้ตามหลักมันจะได้800
อ๋อ
700 800
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองแล้วมาใช้ตัวนี้มันได้1,100
นี่ก็จะเอาอีกแล้วเห็นตามหาอยู่
ก็นั่นแหละ ตามหาอยู่
<laughs> พอดีมาพอดีนะ
หลายปีแล้วนะ
2ปีแล้ว
มันไม่มา2 ปี 3 ปีประมาณ 2 ปีกว่าเนาะ
2 ปี 2 ปีแล้วเนาะ เอาอยากจะแนะนำอะไรว่าปุ๋ยไม้เอกอะดีจริงๆแนะนำชาวเพื่อนบ้านได้ไหมฮะ
ใช่มัน
ต้องลองดูเนาะ
ต้องมาใช้เองอะเราก็ว่าดีอะแต่ว่าแต่ก่อนก็พ่อก็ไม่เชื่อแต่พ่อมาใช้แล้วพ่อมันเห็นมันดีพ่อก็ยังติดตามหา
ครับ แต่หายไปแต่หายไป
ลูกบ่าว หายไปประมาณ2 ปี
<laughs>
แล้วพ่อก็บอกให้ลูกบ่าวลูกบ่าวก็ว่าตัวนี้มันก็ใช้ดีแต่ตัวนี้มันก็มาแทนแต่อย่างอื่นมันก็ไม่เหมือนอย่างนี้
ไม่เหมือนนี้ไม่เหมือนไม้เอก
ใช่
ยี่ห้ออื่นก็ไม่เหมือนไม้เอก
ใช่ใช่ใช่เพราะยังรู้สึกว่าจะมีที่บ้านอยู่กระสอบด้วย2
โอเคครับผม
กระสอบไม่รู้นะ
ยังเหลืออยู่นะ
ยัง น่าจะเหลืออยู่ไม่เหลือไม่รู้นะก็น่าจะไปลองดูมันอยู่ตรงนั้น
ได้ครับก็ขอบคุณคุณพ่อนะครับวันนี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับผมสวัสดีครับ